หลังจากออกจากหาด EOD นะคะเราก็มาทานข้าวที่ร้านคุณเล็กข้าวแกงใต้นะคะ อยู่ที่ระยองนะ แล้วก็แวะคาเฟ่กันนะคะ ชื่อร้านคิมมี่นะคะคาเฟ่บีท at ระยองนะคะ และที่นี่คือจุดกางเต็นท์สวนวังแก้วอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ระยองกันค่ะ ค่าบริการกางเต็นท์นะคะ คนละ 200 บาทนะคะ มีไฟฟ้าให้บริการหลายจุดเลยเพื่อนๆก็สามารถต่อปลั๊กไฟได้เลยนะคะ โชคดีมากเลยนะคะที่เรามาวันอาทิตย์ซึ่งแทบจะไม่มีคนเลย เราก็เลยได้โซนหน้าหาดเนี่ยเหมือนจะเป็นหาดส่วนตัวของเราไปเลยนะคะ
ที่นี่คือวันไม่ จะปิว
ปิวจับไว้
เราจะปิว สมอง เดี๋ยวมาม่า
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อจูเนียร์ครับ
เอาแล้วแล้ว ชื่ออะไรคะ หันหน้ามา ชื่ออะไรคะ
ตอนนี้
อย่างนี้ ชื่ออะไรคะ
จูเนียร์ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
มองกล้องหน่อยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อมินเนี่ยนค่ะ
น่า
สองอย่างนั้น
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจ็คสันหวังครับ
นี่ แจ็คสันหวัง
แจ็คสันเลือด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสนเจิ้น
สัญญา
เจ้าหวังไม่เอา สมอล่ะ ชื่อเจ้าเก่า สมอ
ชื่อบิมมี่ค่ะ
สมอมา
กอไก่ไอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นี่ไง ไหน ตาย ชื่อเจ้า
จ้ะ
หน้าบานเชียว
อ้าว
อันนี้เหรอ เดี๋ยวมาดิ
ถึงแค่ครึ่งหน้าเองอะ
เนาะทำไมอ่ะ
นี่ก็พี่เอาสองอะ
เอ้ากดผิดเหรอ เอ้าชื่อฟิมมี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ไหนมิ้น
สวนวังแก้ว
นี่จังหวัดอะไรคะ
ระยองฮิ
ระยองฮิ
ที่สั้นกับที่ยาว
ฮะ นี่ไปตอกไปถ่ายคนตอกสมอหน่อย ตอกสมอเท่
สั้น ที่สั้นที่ยาว
ขอดูฮีหน่อย ขอดูฮีหน่อย
ตีมที่อะไร ไอ้จอแล้วผู้จัดการหอยครับ
ล้างหอยก็มีแต่ทราย
ล้างหอยไม่เป็น
ไปเดินไปถ่ายเลย
ครอบครัวของเรา
เอานี่ออก เอาตรงนี้เหรอ นะมันจะไม่ไอ้นี่เหรอเอ็นไปเอ็นมา แค่นี้ไหม ไปไหน อย่าตัวข้างหน้าไหม ตรงกลางไหม ยกไป ตกหมอแล้วเหรอ ไป ไหนยกไป นะ
รู้ไงทีเนี้ยตอบสมองไปแล้ว
ดีเอาหมอแล้วเอาออกไหมเรา ไว้ตรงกลางนี่ เล่นนี้
ไหนมันมีตัวงัดเม็ดนะ เออ อ่ะ
ตอนนี้มีสมองแล้ว ปักอยู่ก่อน
มี
เราตรงนั้นดิ
ตัวอื่นงัดได้
โอ้ย บรรยากาศ
หมดเลยดีสมอง แม่เก็บหม้อเก็บอะไรนะ นู่นเอาเก้าอี้ไปนู่นกัน
ห้องน้ำนี่น่าจะเป็นแบบประมาณว่าเรามากางเต็นท์หรือเข้าฟรีหรือเปล่าไอ้5 บาท10 บาทนี่น่าจะหมายถึงนักท่องเที่ยวเพราะเมื่อกี้พี่ไม่เข้าเขาไม่เก็บตังค์จะได้จ่ายไหม
ไม่
เออ นั่งกัน ถ่ายอะไรเนี่ย
เออถ่ายอยู่ เผื่อมีคนเดินผ่านไปผ่านมา เออ เดินหา
แล้วเสียค่าเข้ามาเท่าไหร่200คน200คนละเนี่ย
เนี่ย
Thank you Thank you ค่ะเฮ
วันนี้มาทำอะไรคะ
กินเหล้าค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้สวย
ไม่สวย แต่มันย้อนแสงไปหน่อย
ให้ดูวิวไงไม่ได้ให้ดูคนวิวสวยขนาดนี้
เออพี่แม่เอาขามาเนาะวางถ่าย
ติดหล่อซะแล้ว
แอค
เออเราขามาดิ
ติดแอคกันแล้วเรา
ไป ไปไกลๆ นี่ น้องมิ้นกำลังไปเยี่ยวนะ
เออเนี่ยแอปฟองอ่ะฟองเยี่ยวทั้งนั้นอะ น้ำทะเลไม่น่าเล่นแล้ว
โอ๊ยค่ะขนาดนี้ด้วยเนี่ยมันไม่ได้เค็มเยี่ยวมีหรอก
เยี่ยวไปมีแหละน้ำทะเลอ่ะ
น้ำทะเลเค็ม
แหมฟอง ลงไปแป๊บเดียวแล้วขึ้นมาอ๋อ เนี่ยได้ไปเยี่ยว
มันแอคนะมันแอค
ไปล้างตูด
เออ
จริงๆเลยเยี่ยมนานแล้ว
เดินเยี่ยวไหลไปต้องทาง
เฮ้ยเมลอนให้ดูก่อนทำหยุดหยุดเมลอนก่อนเมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยวยังไม่กึ่มเดี๋ยวต้องกึ่ม เนี่ย
เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้ไม่กว้างเกินไป และทุกวินาทีฉันมีความหมาย
เช้านี้ ที่ระยอง สวนวังแก้วนะคะ เด็กๆกลับไปกันหมดแล้ว เก็บของด้วยน่ารักมาก เหงาๆเลยนะ เด็กๆกลับกันแล้ว เหลือแต่คุณพ่ออย่างเรา โอ้โหดู เด็กสองคนนั้นก็กินเบียร์กันหมดลัง ไอ้มิ้นไอ้เนี่ย <laughs> สบาย ตรงนู้นที่จอดรถอยู่ไม่ไกลจากเต็นท์เรา อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำด้วย เป็นไงวิว Amazing มาก ห้องน้ำ สะอาด สวย ใหม่ น้ำแรง มีที่ฉีดตูดด้วย ชอบ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะ มี เรียกว่าอะไรแบบ โต๊ะมานั่งเยอะ และหินอ่อน เอาก่อนจะไปดูห้องน้ำเดี๋ยว อันนี้คือซิงค์ล้างจานแล้วก็ ถังขยะนะคะ ห้องน้ำเพื่อนๆก็ดูป้ายเอานะ จะเป็นแบบป้ายผู้หญิง ป้ายผู้ชายอย่างนี้นะ จะเป็นเห็นไหม ชักโครก 3ห้องมีทิชชู่ให้ด้วย มีที่ฉีดก้นด้วย เขาจะแยก ห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะคะ ที่ล้างมือ อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมอีกห้องนึง สะอาดมาก ผู้ชายพี่กังก็บอกว่ามีโถฉี่นะ แต่ไม่เข้าไปนะ <laughs> ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ จะไม่มีฝักบัวนะ ไม่ใช่ จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ จะมีที่ห้อยของฝักบัวน้ำแรง แรงมากเลยแหละ ห้องน้ำดี จะมีกระจก มีอ่างล้างมือ สองฝั่ง <laughs> กลางคืนเมื่อคืนก็ ในโทรศัพท์บอกว่าประมาณ 27 องศานะ ถ้าจำไม่ผิดพอดีหลับ <laughs> หนีนอนก่อนเพื่อนเลยเมา <laughs> สวย สวยมาก ต้นไม้เยอะร่มรื่นเลยแหละ ใครขยันนี่ อ๋อ ชุดวิ่งรองเท้าวิ่งมา ตื่นมาวิ่งตอนเช้านี่คือจะฟินมากเลยนะเนี่ย มีรถเข็นให้ด้วยนะ นะ จุดทิ้งขยะก็ นี่ เยอะอยู่นะ ที่เราเข้ามาคือคนละ200 บาทเอง มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ เพื่อนๆก็มองหาดูก็มีทุกจุดนะเท่าที่ดู ของเพื่อนบ้านเราฝั่งนู้น แล้วก็เดี๋ยวให้ดูฝั่งเราอีก มีไฟฟ้าให้ใช้ ต้นไม้เยอะร่มรื่นมาก ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ ไม่อนุญาตเลย คลิปนี้ก็เลยเป็นหมูทอดอดเที่ยว <laughs> ไม่ได้พาหมูทอดมา
เรือที่เรือวะ ไปง่ายวะ ลูกกระจกลูกกระจก มาเบรกแล้ว
ไม่คือในนั้นออกไอ้ทองแดงมันคนเตะปลั๊กมันแล้วมันเลื่อน
ไปจะกลับกันแล้ว เก็บของเสร็จละ <laughs> ต้องทิ้งขยะกันอยู่
สายกันไปไหน
จริงกลางถ้าจะมาก็ดีนะ
ใช่
มองเห็น
กางได้หมด สวยหมด และก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับนะคะ เราก็แวะร้านบ้านครัวประมงกันก่อนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์สวนวังแก้ว แล้วที่สำคัญอาหารราคาเป็นกันเองค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยมาก ได้เกือบ 5 ดาวเลยนะคะ ในวงในอ่ะ แนะนำเลย
อืม ใช้หอมอะไรอ่ะ หอมจัง
หอมวินดีเซลค่ะ วินเซนต์ ของพี่วินวิลเลียม หอมมาก
หอมมาก อืม
สดชื่น